เขาไม่ได้ทำผิดนะเหน่งเมเดย์อะแต่แค่หมั่นไส้ไงอิมานหมั่นไส้ไงไม่ชอบไง เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะแต่เราหมั่นไส้แค่นั้นอะมีสามารถหมั่นไส้ได้ไหม นางมารสามารถหมั่นไส้ได้ไหมไม่ชอบอะไม่ชอบเป็นเป็นตัวบุคคลอะทำไมอะก็ไม่ชอบอะ อีอีบุหลันด่าแทบเป็นแทบตายแม่งไม่เคยออกมาตอบโต้แค่ป้าท้ายบ้านพูดแค่เนี้ยควยสั่นเลยชิบหายนะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
แล้วป้าท้ายบ้านก็ไม่ได้มานั่งด่าไอ้เหน่งมึงต้องเอาหมามึงไปเลยนะไอ้เหี้ยแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะเออหมาเนี่ยมันก็เออมันก็กินบนบ้านนะมันก็นั่งอยู่บนบ้านเราจะมันมันถูมาอะไรหมานะไหนว่าย้ายบ้านแล้วจะเอาหมาไปไหนว่าจะเอาหมาไปอันนี้อันนี้ที่พี่ที่ป้าท้ายบ้านพูดนะนะไหนว่าจะเอาหมาไปมันก็มากินนะมันทุกท่านนะคะนะ เอฟ ซี มันมากินที่บนบ้านมันมากินร้านก๋วยเตี๋ยวนะเหม็นเหม็นนะคะป้าก็เหม็นป้าต้องไรมันก็พูดประมาณเนี้ย เขาไม่เห็นมีอะไรเลยโมโหเหรอคุณโมโหเหรอ โมโหเหรอที่ป้าท้ายบ้านเขามาพูดอะนะ เขาก็พูดได้เนี่ยก็ เอฟ ซี เขาอันนี้ไม่เห็นมันจะแรงอะไรเลยถ้าคนพูดถึงอิมานนะอิมานมีหมานะเราก็จะออกมาพูดเออป้าท้ายบ้านก็พูดถูกนะ นะมันไม่สมควรนะขอตำหนิเหน่งเมเดย์แค่นี้แหละนะถ้าจะไปก็ออกทางประตูออกทางเข้าทางหน้าต่างออกทางประตูนะคะนะไปไปลามาไหว้จะได้ใจอิมานเยอะนะแต่ถ้าไปแล้วทำประเภทกันแนะกันแหนกูไม่ชอบ นะไม่ชอบคนกันแนะกันแหนกูดูออกแป๊บเดียวนะไปลามาไหว้นะอย่างนั้นนะอิมานชอบมากแต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วทำหมุยหมุยกูไม่ชอบคนแบบนี้พูดตรงๆนะและไอ้สุเทพนะไม่มีใครกล้าว่าเหน่งเมเดเหน่งเมเดไม่ใช่พ่อกูนะทำไมกูจะว่าไม่ได้อะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ขอโทษขออภัยพี่แอนนี่นะคะพี่แอนนี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่านางมารจะทำให้ลุงเดือดร้อนไม่มีทางค่ะ ลุงป้าไม่ได้เดือดร้อนหรอกนะ ลุงป้าไม่ได้เดือดร้อนเพราะนางมารหรอกนะลุงป้าแค่เสียใจพวกมันน่ะที่ออกไปเท่านั้นแหละแต่นางมารน่ะเขาไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้หรอกนะคนที่เดือดร้อนน่ะคือพวกปากหวานก้นเปรี้ยวน้ำนิ่งไหลลึกน่ะเดือดร้อนแน่เดือดร้อนที่ทางจิตใจนะคะนะนะเสียความรู้สึกมากกว่าถ้านางมารจะมาพูดเนี่ยทำให้ลุงเดือดร้อนไม่มีทางอ่ะ นะ ลุงไม่เดือดร้อนหรอกทัวร์จะลงเหรอทัวร์ที่ไหนจะลงฝั่งตรงข้ามเหรอมันทัวร์ลงอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามมันด่าอยู่แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามไม่เคยด่านางมารนะเขาจำเอาไว้นะเขาไม่เคยเอาทัวร์มาลงนางมาร ทัวร์ที่จะลงลงคนอื่นค่ะไม่เคยลงนางมารนะคะเพราะฝั่งตรงข้ามทุกคนเขารักนางมารหมดไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ว่ายกหางตัวเองนะคะอืม อันนี้เรื่องจริงรับได้รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ถ้าจะทัวร์ลงก็ทัวร์ลงของเอ่อ เอฟ ซี เหน่งเมเดนั่นแหละนะ นะใครที่เป็น เอฟ ซี เหน่งเมเดกูไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้แคร์ด้วยกูแคร์ลุงป้ากูแต่เหน่งเมเดอีมานไม่ได้แคร์และไม่เคยติดตามด้วย นะทำความดีแล้วยกนิ้วให้ทำความดีอนุโมทนาสาธุนะแต่ไม่เคยติดตามกูบอกแล้วกูไม่ได้ติดตามแล้วกูไม่ชอบด้วยนะเราเป็นนางมารเราดูคนแป๊บเดียวนะแล้วเราก็จะจ้องมองคุณตลอดไปนะ พี่มารของดี ของเขาก็เยอะเขาก็ช่วยเหลือ เขาก็ช่วยเหลือลุงป้าเยอะเหมือนกันทุกคนที่มีทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ช่วยเหลือลุงป้าอย่าบอกว่าเหน่งเมเดย์ช่วยเหลือเยอะนะทุกคนก็ช่วยเหลือเยอะ ทุกคนนะไม่เจาะจง แอดชัยก็ช่วยเหลือเยอะ ไอ้หว่างก็ช่วยเหลือเยอะ เอ่อน้องจิกโกก็ช่วยเหลือเยอะ ชิดก็ช่วยเหลือเยอะ ลุงท้ายบ้าน ไทยบ้านนอกเด้อก็ช่วยเหลือเยอะทุกคนช่วยเหลือเยอะไม่มีใครที่ไม่ไม่ช่วยเหลือเยอะ นะแต่วิมานไม่ชอบ ไม่ชอบในความส่วนตัวไม่ชอบที่เออ เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะ เขาไม่ได้ทำผิดนะเหน่งเมเดย์อะแต่แค่หมั่นไส้ไงอิมานหมั่นไส้ไงไม่ชอบไง เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะแต่เราหมั่นไส้แค่นั้นอะมีสามารถหมั่นไส้ได้ไหม นางมารสามารถหมั่นไส้ได้ไหมไม่ชอบอะไม่ชอบเป็นเป็นตัวบุคคลอะทำไมอะก็ไม่ชอบอะ อีอีบุหลันด่าแทบเป็นแทบตายแม่งไม่เคยออกมาตอบโต้แค่ป้าท้ายบ้านพูดแค่เนี้ยควยสั่นเลยชิบหายนะป้าท้ายไออีอีบุหลันน่ะด่าเมียน่ะ ด่าเมียเขาน่ะด่าต่างๆนานาด่าอุ้ยแสบด่าไม่เคยออกมาตอบโต้เลยเงียบกริบเงียบกริบพอป้าท้ายบ้านแค่ออกมาเมาส์มอยกับ เอฟ ซี เท่านั้นแหละโอ้โหเป็นวักเป็นเวรอย่าบอกนะว่าคนรู้จักกัน กูจะถมน้ำลายจะถมน้ำถุยน้ำลายถุยน้ำลายลดหัวเลยแหละนะอย่าพูดนะไอ้คนรู้จักกันมาก่อนอย่ามาพูดนะถ้าจะพูดพูดตั้งแต่อีบุหลันมันด่าแล้วอีบุหลันด่าน่ะด่าเหน่งเมเดน่ะเคยออกมาตอบโต้เขาไหมไม่เห็นออกตอบโต้อะนะแล้วทำไมป้าท้ายบ้านพูดนิดเดียวเองเรื่องหมาเนี่ยนะมันเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอต้องออกมาพูด โหแค่นี้เองเราไปฟังแล้วไม่เห็นมีแม่อะไรเลยไม่เห็นมีแม่งอะไรเลยเขาก็เมาส์มอยกับ เอฟ ซี เขาเนี่ยหมาเนี่ยมันมันนอนนะถ้าเป็นกูนะกูจะด่าเลยแหละชิบหายหมามึงทำไมมึงไม่เอาไปถ้าเป็นกูนะ แรงยิ่งกับป้าท้ายบ้านเนี่ยไอ้สัตว์หมามึงเนี่ยมันนอนบนก๋วยเตี๋ยวกูเนี่ยกูจะด่าแบบนี้เลยกูไม่สนใจด้วยช่วยเหลือส่วนช่วยเหลือ โทษฐานหมั่นไส้ส่วน ส่วนโทษฐานการหมั่นไส้กูหมั่นไส้ไงนี่นี่เขาไม่ได้ผิดนะแต่กูหมั่นไส้เมเดกูหมั่นกูหมั่นไส้เหน่งเมเดแค่นั้นแหละเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าเอามาอ้างว่าเขาทำงานให้ลุงช่วยลุงเยอะไม่เกี่ยวกันกูหมั่นไส้อะทำไมอะ โทษฐานนะที่นางมารพูดเนี่ย ข้อหาหมั่นไส้นะคะไม่เกี่ยวกันเลยเขาไม่เคยด่าเคยว่าลุงก็ช่างแต่การกระทำมิมานไม่ชอบไม่ชอบโทษฐานโทษฐานหมั่นไส้นะคะนะกูหมั่นไส้เหน่งเมเดนะคะนะหมั่นไส้นะคะ เขาไม่เคยออกมาด่าลุงป้านะแต่การกระทำกูเกลียดกูเกลียดแบบนี้กูเกลียดการกระทำแบบนี้กูไม่ชอบนะ สุกัญญา ได้ไปหลายบ้านเลยค่ะเอาแต่ทำหลอกแล้วเป็นล้านแล้วตอนนี้มีโปรแกรมทำบ้านจัดสรรไปถึงสิบล้านทำไมได้ล่ะคะอืม ที่พูดพูดมานางมารใจกว้างรับฟังทุกคนคิดแหละ คิดต่างกันแต่เราคุยกันได้ไม่ได้อวยนะใช่ค่ะ ดูต่อดูตอนไปวัด รู้ว่าลุงจะไปช่วยรีบไปทำเอาหน้าตอนทำ ตอนทำทำเป็นทำคอนเทนต์เชื่อซื้อขนมของแจกชาวบ้านก็ว่ากันไปนะคะนะแต่ที่นางมารพูดน่ะข้อหาโทษฐานหมั่นไส้นะคะคุณหมั่นไส้เหน่งเมเดเรามีสิทธิ์จะหมั่นไส้ได้ใช่ไหมดังนั้นก็จะพูด นะเราไม่ชอบ ไม่ชอบนะอีบุหลันนั่งด่าเป็นวักเป็นเวรไม่เคยตอบโต้แต่พอป้าท้ายบ้านมาพูดนิดหน่อยแม่งโมโหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโมโหลานแล้วป้าท้ายบ้านก็ไม่ได้มานั่งด่าไอ้เหน่งมึงต้องเอาหมามึงไปเลยนะไอ้เหี้ยแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะเออหมาเนี่ยมันก็เออมันก็กินบนบ้านนะมันก็นั่งอยู่บนบ้านแล้วจะมันมันถูมาอะไรหมาเนี่ยไหนว่าย้ายบ้านแล้วจะเอาหมาไปไหนว่าจะเอาหมาไปอันนี้อันนี้ที่พี่ที่ป้าท้ายบ้านพูดนะนะไหนว่าจะเอาหมาไปมันก็มากินนะมันทุกท่านนะคะนะ เอฟ ซี มันมากินที่บนบ้านมันมากินร้านก๋วยเตี๋ยวนะเหม็นเหม็นนะคะป้าก็เหม็นป้าต้องไรมันก็พูดประมาณเนี้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยโมโหเหรอคุณโมโหเหรอ โมโหเหรอที่ป้าท้ายบ้านเขามาพูดอะนะ เขาก็พูดได้เนี่ยก็ เอฟ ซี เขาอันนี้ไม่เห็นมันจะแรงอะไรเลยถ้าคนพูดถึงอิมานนะอิมานมีหมานะเราก็จะออกมาพูดเออป้าท้ายบ้านก็พูดถูกนะ สวัสดีจ้ากาแฟดำนะจ้าไลฟ์หายไปแล้วจ้าจ้านะ หายไปแล้วใช่ไหมเออนะมันไม่สมควรนะกูขอตำหนิเหน่งเมเดย์แค่นี้แหละนะ ถ้าจะไปก็ออกทางประตูออกทางเข้าทางหน้าต่างออกทางประตูนะคะนะไปไปลามาไหว้จะได้ใจมารเยอะนะแต่ถ้าไปแล้วทำเพศกันแนะกันแหนกูไม่ชอบ นะ ไม่ชอบคนกันแนะกันแหนกูดูออกแป๊บเดียวนะ ไปลามาไหว้นะ อย่างนั้นนะอิมานชอบมาก แต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วทำหมุยหมุยกูไม่ชอบคนแบบนี้ พูดตรงๆนะ และไอ้สุเทพนะ ไม่มีใครกล้าว่าเหน่งเมเดเหน่งเมเดไม่ใช่พ่อกูนะทำไมกูจะว่าไม่ได้อะโทษฐานกูหมั่นไส้อะกูหมั่นไส้กูก็พูดได้อะถ้ากูไม่ชอบอะทำไมอะกูไม่ใช่ เอฟ ซี เขาอะถ้ากู เอฟ ซี เขากูก็จะพูดในทางที่ดี กูเป็น เอฟ ซี ลุงป้าทำไมอะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เหน่งเมเดก็ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เรื่องของมึง ปัญหาของพวกมึงไม่ใช่ปัญหาของกู กูหมั่นไส้กูไม่ชอบเท่านั้นแหละ